อย่างนี้ในการแบ่ง 4 เท่าของอย่างนี้แล้วก็ผลต่างของแล้วก็จำนวน1กับ2เดี๋ยวครูจะเขียนแบบเป็นทดเนี่ยอย่างถ้า4เท่าของเนี่ยก็คือ4คูณครูเขียนตัวเล็กๆนะ ผลต่างของเนี่ย สัญลักษณ์ถ้าเจอคำว่าผลต่างของก็ต้องเป็นวงเล็บของการลบ จำนวน1อะไรก็ไม่รู้ให้ตัวแปรส่วนใหญ่ครูจะใช้ x นะ กับไอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วก็อันนี้ก็เลข2ทีนี้ถ้ามารวมร่างกันเนี่ยให้ดูดีๆว่าไอ้คำว่า4เท่าของเนี่ย ไอ้ตัวข้างหลังก็จะเป็นตัวที่เอามาคูณกับตรงเลข4ข้างหลัง4เท่าของคือผลต่างหรือเปล่าก็แสดงว่ามันจะเป็น4คูณกับ วงเล็บของการลบ แล้วเมื่อกี้พออ่านเจอคำว่าผลต่างถูกไหมถ้าเจอคำว่าผลต่างเสร็จปุ๊บเราก็ไปดูคำว่ากลับ แล้วไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวตั้งไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวลบ ก็อยู่ในวงเล็บแบบนี้ นี่ ถ้าเจอพวก4เท่า3เท่าเศษ2ส่วน3เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นจำนวนเท่า ไอ้ตัวข้างหลังของเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ติดกับตรงนี้เลยถ้า4เท่าของผลต่างก็ต้องเป็น4คูณกับวงเล็บของการลบ แล้วพอเจอผลต่างเราก็ต้องไปดูว่ากลับอยู่ตรงไหนข้างหน้ากลับก็อยู่เป็นตัวตั้งข้างหลังกลับก็จะเป็นตัวลบ โอเค เอาลองง่ายๆเอาไปวางเขียนให้ครูหน่อยสิ ผลต่างของจำนวน1กับ11ใช่แค่นี้เอง นะเพราะมันสั้น <laughs> ยังไม่ซับซ้อน เอาสองคนที่อยู่ในออนไลน์ลองดูที่เป็นยังไง ถูกไม่เป็นไรนะเพราะมันคือครั้งแรก เอาเดี๋ยวแบกให้นิดนึงก่อน ของแพรวา โอเคแพรวาเก็ตไวดี คำว่าผลต่างของอย่างที่ครูบอกนะถ้าเจอคำว่าผลต่างของก็คือวงเล็บ ของการลบ แต่ถ้าเจอคำว่าผลต่างของเนี่ยให้เราไปเล็งคำว่ากลับทันทีเลย พอเล็งคำว่ากลับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะแยกข้างหน้ากลับ จะเป็นตัวตั้งข้างหลังกลับจะเป็นตัวลบ ข้างหน้ากลับเขียนอะไรอ๋อ5เท่าของจำนวนหนึ่ง5เท่า ของจำนวนหนึ่งก็คือ 5x กับ16ก็16ก็อยู่ข้างหลังแบบเนี้ย ข้อนี้เดี๋ยวครูเขียนไว้ให้ก่อนนะเดี๋ยวครูถามออมนะ ครูถามออมออมยังไม่ต้องเขียนนะ 3เท่าของผลบวกของจำนวน1กับ4 3คูณนะโอเคแล้วครูก็บอกว่าถ้าเจอ3เท่าของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ข้อความที่ต่อท้ายเขาวรรคแรกเนี่ยคือตัวที่ต่อท้าย3เลยฉะนั้นไอ้ตรงคูณไม่ต้องเขียนก็ได้นะ เดี๋ยวจะใช้เป็นการเขียนแบบต่อท้ายติดเลข3เขียน3เท่าของเรียบร้อยแล้วโอเคอันนี้ใช้ไปแล้ว ถ้าเจอคำว่า3เท่าของก็เป็นเลข3มาผลบวกของก็จะเป็นวงเล็บของการบวก วงเล็บ เป็นที่ใส่ตัวเลขด้วยนะ โอเคงั้นก็ได้ นะ อ่ะ นี่คือ3เท่าของนี่คือผลบวกของ อ่ะ ต่อมา แล้วถ้าเจอคำว่าผลบวกของเนี่ย ให้เราไปดูคำว่ากลับ แล้วข้างหน้ากลับคืออะไร ข้างหลังกลับคืออะไร ข้างหน้ากลับก็จะมาอยู่ตัวตั้ง ข้างหลังกลับก็จะมาอยู่ตัวบวก อย่างเงี้ย อ่ะออมลองเติมดิ แบบนี้แหละ หน้าที่เราคือแบ่งวรรคแบ่งตอนให้ดี เราต้องรู้ว่าพอถึงตำแหน่งตรงนี้ต้องดูอะไรต่อ3เท่าของก็จะเป็นเลข3ธรรมดาแต่ข้างหลัง3เท่าของจะเป็นผลบวกแสดงว่าข้างหลังเลข3ต้องเป็นวงเล็บของการบวก คำว่าผลบวกของหรือผลต่างของต้องมาดูที่กลับ แล้วข้างหน้ากลับคืออะไรก็ไปอยู่ข้างหน้าวงเล็บข้างหลังกลับคืออะไรก็ไปอยู่ข้างหลังวงเล็บ ประมาณอย่างเงี้ยนะ ให้ดูอย่างนี้นะถ้าเจอในการแก้สมการแบบเขียนตามบรรยายนะ2เท่าของจำนวน1น้อยกว่า9 2เท่าของนี่ก็คือ2คูณจำนวน1ก็คือ x น้อยกว่าเนี่ย หรือมากกว่าเนี่ยในการเขียนเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นลบ แล้ว9ก็คือ9นั่นแหละเพียงแต่ว่า2เท่าของจำนวน1ถ้ารวบเลยเนี่ยมันก็จะกลายเป็น 2x แต่ไม่ได้เขียนเป็นตามลำดับไม่ใช่ว่าเขียน 2x ลบ9นี้นะไม่ใช่นะเราต้องดูความหมายมันนิดหนึ่งว่า จำนวนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย จำนวนเนี้ยมันเป็นยังไงมันน้อยกว่า 2x เนี่ย มันน้อยกว่า แสดงว่า 2x จะ เป็นตัวลบ การลบการคนที่เป็นตัวตั้งต้องมากไง นะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่า 2x มันน้อยแสดงว่า 2x เป็นตัวลบ 9 ก็เลยเป็นตัวตั้งมันก็จะกลายเป็น9ลบ 2x